เอามึงไงเลย ปืนยิงเร็ว โดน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  นี่แหละของมันน่ะ แม่นลีแม่นลีบินไปแล้ว ยิงยิง
กระสือ ผีโพง อาจต้องย้ายถิ่น เมื่อเพจตำรวจบุรีรัมย์ใช้ไอเดียล้ำ เปรียบเทียบผีกับโดรน จนกลายเป็นไวรัล ทั้งเตือนภัย และสร้างเสียงฮาไปพร้อมกัน เสียงหัวเราะและเสียงชื่นชมหลั่งไหลเข้าสู่เพจของสภ.ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากเผยแพร่ภาพประชาสัมพันธ์สุดครีเอทีฟที่เปรียบเทียบผีโพง และกระสือ กับโดรน และโคมลอย เพื่อเตือนภัยประชาชนให้แยกแยะวัตถุลอยปริศนาในช่วงที่เกิดเหตุการณ์โดรนลึกลับบินในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
โดนโดนโดน
แนวคิดนี้มาจากพันตำรวจเอกวชิรวิทย์วรรณธานี ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ ซึ่งเปิดเผยว่าการโพสต์ภาพเปรียบเทียบสิ่งลี้ลับกับวัตถุบินที่พบได้จริง เป็นเพียงการใส่อารมณ์ขัน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงง่าย แต่ยังคงไว้ซึ่งสาระในการเฝ้าระวังภัยจากโดรน หรือโคมลอยที่อาจเป็นภัยความมั่นคง ในภาพที่ถูกแชร์มากที่สุด เพจของสภ.ลำปลายมาศได้นำภาพผีโพง พร้อมคำอธิบายว่า กลางวันจะดูเหมือนคนธรรมดา แต่กลางคืนจะกลายเป็นดวงไฟ คล้ายกับโดรนที่มีไฟกระพริบ สี่ จุด ในขณะที่เครื่องบินจะมีไฟ สาม จุด สีเขียว แดง และขาว อีกชุดภาพยังเปรียบเทียบผีกระสือกับโคมลอย เพื่อให้ประชาชนรู้เท่าทัน และไม่ตื่นตระหนกหากเห็นแสงวาบกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน พันตำรวจเอกวชิรวิทย์วรรณธานี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศเปิดเผยว่า สิ่งสำคัญคือให้ประชาชนแยกแยะว่าอะไรคือโดรน อะไรคือเครื่องบิน หรือโคมลอย
ในส่วน เพจของเรานะครับที่ลงไปก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกนะครับตื่นตระหนกแล้วก็ให้ช่วยกันเฝ้าระมัดระวังนะครับมีการ แยกแยะออกได้ระหว่าง โดรนกับเครื่องบินนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนไม่ให้ปล่อย ปล่อยโคมลอยซึ่งจะสร้างความสับสนกับประชาชนนะครับส่วน คอนเทนต์เรื่องผีโพงหรืออะไรที่เอามาใส่นะครับก็เป็นการประกอบเป็นการสร้างสีสันนะครับสร้างความสนใจกับกับพี่น้องประชาชนในการเข้าถึงนะครับเข้าถึงประชาชนแล้วก็จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อการสื่อสารในการช่วยกัน ระมัดระวังแล้วก็แจ้งเหตุเกี่ยวกับ อากาศยานไร้คนขับครับเพื่อในการป้องกันเหตุต่อไปครับ
แม้แต่ผีโพงยังต้องปรับตัว แล้วเราจะไม่ช่วยกันระวังภัยได้อย่างไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ